ใช่ฝอทุกคนที่เข้ามาคุยกับเราคือคนที่ใช่นะคะ แต่ถ้าคุณเข้าใจฝอที่ใช่จะตามมาค่ะ เคยไหม พยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่กลับไม่เป็นผลนะ มีความ perfect ในหลาย ๆ ด้านเลยความรู้ก็มีภาษาอังกฤษก็ได้นะ แต่ก็ยังถูกเทอยู่ดีนะ บางทีอ่ะไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอนะคะ พูดเลยนะ แต่เพราะคุณยังไม่เข้าใจกฎของเกมค่ะ เริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้และมุมมองที่ใช่ แล้วฝอที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยจะเข้ามาเองนะ หากคุณอยากเข้าใจฝอในแบบที่ตรงจุดนะ ไม่เสียเวลาและไม่เหนื่อยหัวใจ หากคุณอยากเข้าใจในแบบที่ตรงจุดนะคะ ไม่เสียเวลาและไม่เหนื่อยหัวใจนะคะ คุณลองดู The Secret นะคะ ใครสงสัยสนใจยังไงทักมาถามพี่พิชชี่ได้เลยนะ ไม่คือปรึกษาเบื้องต้นอ่ะไม่มีการเสียเงินเสียทองอยู่แล้วค่ะ ให้คำปรึกษากันได้ แต่ถ้าลึกขึ้นไปต้องใช้เวลา อันนี้ต้องมาคุยรายละเอียดกันนะคะ เมื่อคุณเข้ามาคุยกับพี่พิชชี่แล้วเนี่ย คุณจะได้ทั้งวิธีมองความสัมพันธ์ใหม่ๆ และเทคนิคที่จะให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ฝันไว้ได้ง่ายขึ้น รู้ไหมว่าพี่พิชชี่ ลองผิดลองถูกมากับชีวิตของตัวเองเนี่ย เป็นสิบสิบปีนะคะ มันมันละเมออ่ะ มันดู panic มันดูหมุนซ้ายหมุนขวาหาทางออกไม่เจอนะ จนต้องไปศึกษาหาความรู้ที่เราให้ไปเนี่ยนะคะสำหรับการมาเรียนคอร์สหรือ coaching ส่วนตัวเนี่ย เราจะให้ในเรื่องเข้าใจเกมนะ ฝอต้องการอะไร คุณรู้หรือยัง ก่อนที่คุณจะไปคุยกับเขา คุณรู้หรือยังว่าเขาต้องการอะไรนะ พี่เป็นคนหนึ่งที่หลับหูหลับตาคุยนะ รู้ว่าเป็นฝอเขาพูดดี เขาดีกับเรานี่ ไปเลยให้ใจเต็มที่นะ เรียนรู้จิตวิทยาของชาวต่างชาติค่ะ คือรู้จิตใจของเขานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไปแบบเล่น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกไม่ไม่จริงใจหรืออะไรไม่ใช่นะคะ แต่เราต้องรู้ เรื่องชีเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องจิตใจของพวกเขา เขามีแนวคิดยังไงนะ มาคุยกับพี่พิชชี่แล้วพี่ถ่ายทอดให้ฟังเลย เข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ เราอยู่ที่ไทยเนี่ย เคยไหมที่จากครอบครัวของ ของคนธรรมดาไปแต่งกับคนที่เขามีหน้าที่การงานดีหรือฐานะดีกว่า วัฒนธรรมของพวกเขาก็ต่างจากจากกลุ่มของพวกเรา วิธีการสื่อสารที่ได้ใจฝอค่ะ รู้ไหมว่าพี่เป็นคนที่พูดตรงมาก ตรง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  แล้วทีเนี้ยเกิดปัญหาอะไรขึ้น ไอ้ความตรงของเราอ่ะ ฝอเขาไม่เก็ต เพราะเขาก็อยู่ของเขามาแบบเนี้ยห้าสิบหกสิบปี เรามาเจอกันตอนที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะยอมรับง่ายๆไหม มันก็จะเอ๊ะ มันก็จะดูแบบเขาเรียกว่า แกนมันไม่ตรงกันอ่ะ มันก็จะทำให้เขารู้สึก อืม คืออะไร เกิดความลังเล จะ commitment จะอะไรก็คิดแล้วคิดอีก เพราะมันดูไม่เข้ากัน ไม่เข้ากันอยู่แบบเนี้ยนะ คุณต้องรู้ว่าฝอเขาต้องการอะไร เรียนรู้จิตวิทยาของเขาธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงนะ แล้วก็ความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะ พี่ย่อให้ฟังอีกรอบหนึ่ง วิธีสื่อสารที่โดนใจฝอให้ได้ใจเขานะ เทคนิคที่สองก็คือทำให้เขาจำคุณได้ค่ะนะเทคนิคการสร้างความประทับใจแรกทำยังไงวิธีพูดคุยที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษนะการปรับตัวดูการปรับตัวของเราโดยยังคงความเป็นตัวของตัวเองนะต้องทำยังไงนะ คงไม่มีใครไปอยากไปปรับตัวแล้วนาทีสุดท้ายไม่ไหวมั้งคะเหนื่อยแบบนี้ก็มีเยอะค่ะตัวพี่เองด้วยนะ คือจากที่เขาแค่สนใจให้เขารู้สึกว่าอยากจริงจังนะวิธีจับสัญญาณว่าเขาสนใจหรือแค่เล่นเกมหรือแค่มาเล่นๆนะการปรับกลยุทธ์เมื่อฝอเริ่มเบื่อคุณเคยคุณเคยหลายๆคนน่าจะเคยมีประสบการณ์นี้ฝอเบื่อ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับถามงอนใส่เขาเป็นปัญหาอีกนี่เทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะหลายๆความสัมพันธ์จบลงในระยะเวลาสั้นด้วยความงุนงงทำผิดอะไรทำไมอยู่ดีๆหายไปนะเจ็บปวดกันไปนะข้อต่อไปค่ะป้องกันการถูกหลอกลวงนะข้อนี้เลยสแกนฝอค่ะนะเขา สแกนว่าเขาใช่คนที่จริงใจหรือแค่เขามาเล่นๆคำพูดของฝอเนี่ยเขาจะบอกอยู่ในในหรือบอกตรงๆก็มีเยอะอยู่นะคะส่วนใหญ่จะบอกตรงๆแต่เราไม่เก็ตเพราะอาจเราแปลภาษาได้ยังไม่คล่องหรือเราแปลตามมโนของเราเราอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยเราก็แปลให้มันเข้าดีต่อใจเราแบบเนี้ยไม่โอเคต้องดูยังไง การอ่านพฤติกรรมและก็คำพูดที่บอกถึงความไม่จริงใจค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ เราแปลเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะใช้มโนของตัวเองในการกล่อมเกลาให้ตัวเองรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้กับเขาหรือเปล่านะ ตรงนี้ใครที่สนใจที่จะมารับคำปรึกษาฟรีจากพี่วิชชี่มาปรึกษาได้เลยนะคะการการที่ต้องแบ่งต้องบอกก่อนว่าการปรึกษาฟรีก็คือเป็นการถามไถ่ปรึกษากันในเบื้องต้นและไม่ได้ใช้เวลามากนะถ้าเป็นรายละเอียดที่จะต้องใช้เวลาและการแนะนำอย่างต่อเนื่องนะเป็นเป็นความรู้หรือว่าต้องใช้พลังใจอย่างมากอะในการผลักดันให้ผู้เรียนอะเกิดการนำไปใช้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็มีงบประมาณทีนี้ในส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเรามาคุยกันได้นะคะ